มาทำคอนเทนต์เรื่องของการ renovate เสานะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันเองนะครับ เรามาทำคอนเทนต์เรื่องของการ renovate เสานะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายนะครับจาก ทีมงานของผู้บริหารกู้ชีพขลุงมูลนิธินะครับ ให้มา renovate เสานะครับ เรื่องจากเสารับส่งสัญญาณวิทยุเนี่ยครับ มีการใช้งานกันมานานมากนะครับ ตัวนี้เป็นเสารับส่งสัญญาณวิทยุนะครับ ที่มีใช้อยู่นะครับของกู้ชีพขลุงมูลนิธินะครับอำเภอขลุงนะครับ ที่ใช้งานกันอยู่ติดต่อสื่อสารนะครับ ออกประสานงานเหตุออกประสานงานในการ EMS ฉุกเฉินนะครับ เข้าสู่ระบบการแพทย์ฉุกเฉินนำเลียงผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลก็ดีนะครับ การติดต่อสื่อสารก็เลยจำเป็นสำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้รับมอบหมายนะครับ ให้มาเปลี่ยนทั้งหมดนะครับของแผงรับส่งสัญญาณนะครับ สายนำสัญญาณและอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีแผง folded dipole นะครับ8 stack นะครับ ซึ่งเป็นช่องหลักนะครับ จะอยู่บนยอดสุดนะครับ อยู่บนยอดสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็น4 stack ย่านของตัว ความถี่ประชาชนนะครับ CB ก็เห็นสายนำสัญญาณไหมครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ วิ่งลงมานะครับ เดิมเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวพอเราติดทำเสร็จกันแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับ ว่าผมจะเก็บงานได้ดีขนาดไหนเนียนขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสายสัญญาณนะครับ วิ่งเข้าไปที่ห้อง สื่อสารนะครับ หรือเรียกว่าห้องวิทยุนะครับ control นะครับ จากนั้นเราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็เริ่มทำการรื้อเลยนะครับรื้อสายนำสัญญาณที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ อันนี้ก็คือทีมงาน เริ่มตัดนะครับ รื้อลำเลียง ตัวสายนำสัญญาณนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ลง นะครับ เพื่อจะ ปรับเปลี่ยน สายนำสัญญาณใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บงาน นะครับตั้งแต่ด้านบนนะครับ แล้วก็เก็บสายให้สวยงามนะครับ สายมีผลนะครับในการที่จะเก็บนะครับ ยิ่งเก็บงานเนียนเท่าไหร่สวยเท่าไหร่สัญญาณยิ่ง มีโอกาสที่จะเดินดีมากเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มประกอบ สายอากาศไดโพลนะครับ จัดวางเรียง เพื่อ วางระดับขาจับ คือสายอากาศ folded dipole 8 stack นะครับ นี่เราก็จะจัดประกอบสาย นะครับ เตรียมขึ้น สู่ยอดเสานะครับ ชุดปีนนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ เก็บสายเดิมลงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัว จับฟีดใหม่นะครับ ซึ่งเราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บงานที่ยอดเสาเสร็จนะครับ เราก็จะเดินสายนำสัญญาณนะครับ ลงมาตาม สายอากาศ ทาวเวอร์นะครับ มาถึงที่โคนเสานะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว เขาเรียกว่าตัวจับ feed นะครับ ของ สาย 5DX ขนาด 7/8 โดยเฉพาะนะครับ ล็อกเข้ามาสวยงามกว่าเดิมนะครับ เข้ามาใต้ ตัวอาคารของ ลูกค้านะครับ โดยใช้ ตัวเก็บสายนะครับ ล็อกไปตามทางสายนะครับ สังเกตเลยว่า เดิมที่เราถ่ายไว้นะครับ งานไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ของเราเดินเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ลากยาวนะครับ ไปจนถึงห้อง ที่ต้องการออกอากาศคือห้องวิทยุนะครับ โค้งมานะครับ แล้วก็ มาอยู่ที่จุดนี้นะครับ มาใส่ ตัวกันฟ้าทางสายนำสัญญาณนะครับ ผ่านตัวบัตรบาร์ ต่อลงกราวนะครับ แล้วก็ทดด้วยสายเล็กนะครับ เข้าไปที่ห้องนะครับ ด้านในตัวห้องออกอากาศนะครับก็อยู่ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อภายในห้องครับผม หลังจากที่เข้ามาในห้องวิทยุแล้วนะครับ ก็เดินสายเข้ามานะครับ เข้าสู่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องเราก็ทำการติดตั้งด้วยเครื่อง 513D นะครับ อยู่ระหว่างการทำใบอนุญาตนะครับ เราได้ดำเนินการขอถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราทำการ renovate เสาเสร็จนะครับ เป็นไปดังภาพที่เห็นที่เราทำภาพมาทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จัดการแล้วเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่เราพยายามทำกันนะครับ การ renovate เสาถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับ ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายนะครับ จากประสบการณ์ที่เราทำกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐ เอกชนเองมูลนิธิต่างๆนะครับ ที่ไว้วางใจเราให้เรามีโอกาสได้เข้าไปดำเนินการ renovate เสาวิทยุสื่อสารเนี่ยสำคัญนะครับ ใช้ไปนานๆอาจจะเกิดการเขาเรียกว่าเสื่อมสภาพไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงรับส่งสัญญาณ สายนำสัญญาณต่างๆ หรือกระทั่งตัวเสาทาวเวอร์เองนะครับ ต้องมีการตรวจเช็ค เขาเรียกว่าเช็คความแข็งแรงนะครับ เพื่อให้พร้อมสมบูรณ์ในการใช้งานตลอดเวลานะครับ การสื่อสารสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เรื่องของเสารับส่งสัญญาณวิทยุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาทาวเวอร์ก็ดีเสา self support เองก็ดีนะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ อยากจะให้เราไปรับใช้ให้เราไปดำเนินการก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงช่องทางไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจเองนะครับ Facebook เอง หรือว่าจะเป็น Line แอดนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์เราจะลงไว้ทุกช่องทางนะครับ ถ้าไงชอบหรือยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆ ต่อเนื่องออกมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ